หลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกสตาร์ทในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่าง สี่ถึงแปด มิถุนายน หกแปด ประเดิมพ่ายให้กับโปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต และนัดที่สองทีมชาติเบลเยียม หนึ่งต่อสาม เซต ทำให้สาวไทยแข่งสองนัดยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้ผลงานจะไม่ชนะใครแต่หนึ่งในภาพจำที่แฟนลูกยางทั่วโลกพูดถึงเป็นฟอร์มใจเกินร้อยของเฟิร์นวริศราสีทาเลิศ นักตบสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยกับตำแหน่งหัวเสาวัย สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ที่ได้รับโอกาสจากโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรก บนเวทีระดับชาติชุดใหญ่ พร้อมกับโชว์ลีลาความกล้าเล่นกล้าทำที่อาจจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตถึงขั้นที่โค้ชอ๊อตกล่าวหลังเกมว่าเฟิร์นแสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะลงในจังหวะสำคัญ เราต้องการพลังใหม่แบบนี้ ถึงขนาดที่เพจวอลเลย์บอลเวิลด์เอเชียของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้นำคลิปการเล่นของลูกยางสาวไทย เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร มาอวดชาวโลกพร้อมข้อความที่ชื่นชมว่าวริศราเปิดตัวในศึกเนชั่นลีกด้วยการทำ แปด คะแนนในเกมนัดแรกของเธอ แบ่งเป็นการตบสกอร์ เจ็ด ครั้งบล็อกอีกหนึ่งแต้ม โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์และก็คอมเมนต์กันอย่างคึกคักทั้งแฟนวอลเลย์บอลและต่างชาติที่เขาประทับใจพลังตบบวกกับความกล้าเล่นของดาวรุ่งสาวไทยคนนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักวริศราสีทาเลิศดาวรุ่งตำแหน่งหัวเสาว่าสาวน้อยผลงานร้อนแรงคนนี้เป็นใครมาจากไหน เฟิร์นวริศราสีทาเลิศหรือเฟิร์นในตำแหน่งหัวเสาดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เธอเกิดวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญและเคยศึกษาอยู่โรงเรียนคำปอแก้วคำไหล ก่อนจะย้ายมาอยู่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ถือเป็นนักกีฬาสายเลือดใหม่ที่มีการพัฒนาการที่เร็วและพร้อมขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของรุ่นพี่ในวอลเลย์บอลหญิงคนต่อไป โดยผลงานที่ผ่านมาของเฟิร์นมีส่วนร่วมกับทีมชาติไทยเคยคว้าอันดับที่ หก ในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะมาช่วยทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสองที่ประเทศกัมพูชา แล้วก็ถูกเรียกขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามแฟนๆ ก็สามารถส่งกำลังใจและก็ติดตามผลงานของน้องเฟิร์นวริศราสีทาเลิศได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียคือ วาลิส อันเดอร์สกอร์ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ และโปรแกรมนัดที่ สาม ของสัปดาห์แรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับตุรกีในวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย แฟนๆ ก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง วี บี ที วี